ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนครับผมเหมือนเดิมนะครับไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะครับผม พี่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามนะครับ เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคครับมาเริ่มที่เหรียญแรกเลยนะครับผม มีมาแบ่งปันวันละนิดนะครับผม นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับพุทธโชตินะครับวัดท้ายน้ำนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับปี62นะครับผม นะครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ ครับ นะครับ ต่อโค้ดรันหมายเลขทุกองค์นะครับผมครับโค้ดเลเซอร์100 ปีนะครับต่อโค้ดนะ วัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ เหรียญนี้ก็เอาที่360 บาทพร้อมส่งนะครับผม เช่ารายเหรียญก็เหมือนเดิมครับต่อรองได้ครับผม ต่อโค้ดรันหมายเลขนะครับ360 บาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญนี่ครับ หลวงพ่อพัดนะครับผม นี่ครับรุ่นรวยไม่หยุดนะครับปี63นะครับ อันนี้เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับผมนะครับ ต่อโค้ดนะครับ เหรียญนำฤกษ์นะครับผม ครับต่อโค้ด999หรือเปล่านะครับ นี่ครับนำฤกษ์นะครับผม รุ่นรวยไม่หยุดนะครับ ที่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ นี่ครับเป็นทองแดงนำฤกษ์นะครับผมสวยๆครับ นี่ครับ ต่อโค้ดรันหมายเลขทุกองค์นะครับนี่ครับเงินทองนะครับ นี่เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับผม พี่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ อันนี้เขาที่360 บาทพร้อมส่งนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหมือนเดิมครับรุ่นรวยไม่หยุดนะครับ นี่ครับเหรียญนี้เป็น นี่ครับลงยาอย่างเงี้ยครับสีฟ้านะครับสวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลังก็เป็นยันอย่างเงี้ยครับปี62นะครับ พี่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ เหรียญนี้ก็เท่ากันนะครับ360 บาทพร้อมส่งครับผม ครับ พี่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม มีมาแบ่งวันละนิดนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ